ก็เลยหันมาปลูกจิตสำนึก ปลูกจิตสำนึกขึ้นมา
มาเป็นโครงการภูสันตะวันลับฟ้า
ใช่ใช่ ไม่ได้มันต้องปลูกจิตสำนึก ก็ ดันด้น ทำในโรงเรียนบ้างหลังเลิกเรียนก็ไม่ได้อยู่แล้วก็ทำกันแต่ปรากฏว่ามัน ค่อนข้างไม่มีใครสนับสนุนเพราะว่ามันเป็นเรื่องของนามธรรม
จำได้ไหมครับว่าเริ่มปีไหน
ปีประมาณที่เข้าไปในป่าก็ปี35
ที่เริ่มโครงการภูสันตะวันลับฟ้า
ใช่ฮะใช่ภูสันก็จะเกิดอยู่ตอนนั้นว่า ไม่มีใครร่วมมือก็ไม่เป็นไรไม่มีใครเห็นก็ไม่เป็นไรแม้แต่ผู้นำชุม
แล้วก็ แล้วเราก็เริ่มกับเยาวชน
แต่เราเห็นว่ามันมีคุณค่าแต่มันต้องใช้ระยะยืนยาวนะ10 ปี 20 ปีแต่ว่ามันยั่งยืนนะ ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรใครไม่ทำก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็ยึดมั่นในแนวคิดมันต้องอย่างนี้ มันถึงจะคือพูดง่ายคือสร้างคนอ่ะนะแล้วก็ ถอยไปถึงเด็กอนุบาลก่อน ไปเป็นเพื่อนไปอะไรเพื่อที่จะไปนั่งอยู่ในใจของเด็กคือ เอ๊ะแล้วจะไปนั่งได้ไงก็เลยคิดถึงต้องศิลปะแล้ว นะ ศิลปะเป็นสื่อนี่แหละก็ เพราะเราก็วาดรูปได้มากนะก็ เอาก็ตั้งชมรมเด็กอะไรขึ้นมาก็พากันไปวาดรูปวาดอะไรเด็กก็ชอบไงเล่นสีเล่นโอ้สนุกสนานก็คุ้นเคยกันเป็นเพื่อนเป็นพ่อเป็นอะไรกันไปทุกๆอาทิตย์ก็เข้าป่าเข้าอะไรในขณะที่เด็กเขียนภาพอยู่เนี่ย เด็กไว้ใจเราแล้วเราเขียนภาพอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็เข้าไปสอดแทรก เห็นไหมต้นไม้นี่มีประโยชน์นะครับ สายน้ำมันสวยนะมันชื่นเย็นมีเสียงนกมีนกเด็กมันก็ซับไปทุกวันทุกวันจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติไปไอเราก็เฝ้ามองของเป็นเนี้ยเป็นลักษณะแบบค่อนข้างจะเชิงวิจัยหน่อยมันได้ผลนะมันขึ้นมา ก็ทำให้เรามั่นใจขึ้นว่าการปลูกจิตสำนึกนี่คือใช่ ถึงแม้มันจะเป็นนามธรรมใช้เวลาสร้างคน 20 ปี 30 ปีแต่ว่ามันยั่งยืนที่จะสืบ ลูกสืบหลานสืบตัวเราที่จะผ่านคลื่นนี้ไปคลื่นหนึ่งเพราะเราเป็นห่วงมากเลยว่าคลื่นลูกหลังที่เข้ามาเป็นเยาวชนของชาติเนี่ย มันในจิตใจจะต้องขาวสะอาดและรักสิ่งแวดล้อม ยึดมั่นอยู่ตลอดมันต้องรักสิ่งแวดล้อมก็กิจกรรมก็คิดขึ้นได้คือศิลปะเป็นสื่อนะก็ทำศิลปะ วาดรูปวาดอะไร
ในนี้ก็เริ่มจริงๆแต่26ด้วยซ้ำไม่ใช่36
ใช่ใช่ในเรื่องกิจกรรมเริ่มตั้งแต่นั้นมาแต่ว่ามันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นกิจกรรมมันขยายผลขึ้นมาครับ
เกือบ 30 ปี
แล้วก็
แล้วเยาวชนที่เริ่มกับเราตั้งแต่ปี26หรือ36เนี่ยพอเขาโตขึ้นแล้วเนี่ยเขาได้ติดตามอยู่ไหมครับเขาจะอยู่กับเราใจอยู่กับเราใจอยู่กับป่ากับเขา
ตัวนี้สำคัญเพราะว่า เราเฝ้ามามองมาตลอด กว่า 20 ปีทำให้เกิดการมั่นใจขึ้นมากขึ้นเพราะว่าเด็กรุ่นที่เราได้ปลูกฝังเนี่ยเราเฝ้ามองมาจนเติบใหญ่มีครอบครัวเนี่ยเขาก็เป็นผู้นำชุมชนแล้วก็ต่อต้านอยู่ตลอดในเรื่องของการทำลายป่าตัดไม้ทำลายป่า
เป็นแนวร่วมเราด้วย เป็นพวกเป็นขบวนการเดียวกัน
ถ้ามีเวลาก็มาร่วมกับเราแต่เขาเข้าใจว่าเราทำอะไรอยู่โอ้เราดีใจว่าเราพูดอะไรเขาเข้าใจเขาก็ใช้ความรู้นี้ไปกับหมู่บ้านของเขาหมู่บ้านของเขาอะไรต่างๆบางคนชาวเขานี่เดี๋ยวนี้ก็โอ้มีโอกาสก็มาเรียนปริญญาตรีปริญญาโทนะเยอะแยะในกรุงเทพเลยก็เป็นลูกศิษย์เราหมด ก็กลับไป
ส่วนใหญ่เป็นรั้ว
เป็นมงเป็นลั่วเป็นแมว
มงรั้ว
อะไรต่างๆแต่เราคิดไม่ถึงว่าเด็กเหล่านี้การเวลาผ่านไปนี่จะมานั่งอยู่ในจุดนี้คือมีความรู้สูงแล้วก็รู้จักแยกแยะอะไรต่าง เรารู้สึกดีใจและภูมิใจมากว่าสิ่งที่เราการเวลาเราทุ่มเทวันนั้นมาถึงวันนี้ มันคุ้มโดยที่ไม่มีใครเห็นเลย แม้แต่อะไรต่างๆไม่มีใครเห็นแต่เราเห็น
มัน พัฒนาการมาสู่8กิจกรรมหลักที่เห็น
ใช่ใช่ทำให้เรามั่นคงขึ้นมาว่าเนี่ยใช่เลยการสร้าง
ยังไงครับ วันนี้มันรูปธรรมนอกจากศิลปะมันมี8กิจกรรมหลักก็คือตั้งแต่ศิลปะไปถึงโครงการปลูกแฝกโครงการอะไรเยอะแยะเลย
ครับ ใช่ครับทีนี้
มันพัฒนามายังไง
พอเด็กได้ที่ปุ๊บเนี่ยเรามั่นใจปุ๊บ แล้วมันต้องมีชื่อไหม ชื่อองค์กรเป็นสัญลักษณ์ก็ยึดเอาภูเขาลูกที่เราไปเห็นที่ใฝ่ฝันนี่เป็นสูงสวยเป็นสันสูง เราก็ตั้งชื่อเป็นภูสันอะไรนะแต่ทุกวันเราก็จะพาเด็กไปวาดรูปที่เขาลูกนั้นพร้อมกับเสียงน้ำตก ตะวันมันก็ลับฟ้าอยู่ทุกวันทุกวันนะมันต้องภูสันตะวันลับฟ้าอะไรเนี่ยนะ ก็
แล้ววันนี้คนเรียกตามเนี่ยแนวคนเรียกตามเนี่ย
เต็มหมดเลยเต็มหมดเลย
<laughs> ลงในแผนที่แล้วใช่ไหมภูสันตะวันลับฟ้า
โดยไม่ตั้งใจนะแต่ใช้แรงบันดาลใจเนี่ยแล้วก็เอ๊ะมันเป็นอะไรก็คือปลูกจิตสำนึกไง
ครับ
ก็เลยเนี่ยมันก็คือศูนย์ปลูกจิตสำนึกเพื่ออะไรเพื่อโลกไงก็เป็นศูนย์ปลูกจิตสำนึกสิ่งแวดล้อมโลกภูสันตะวันลับฟ้า
เนี่ยกำลังจะถามพอดีเลยทำไมไปคิดถึงสิ่งแวดล้อมโลกทั้งที่พื้นที่จริงๆอยู่ที่14หมู่บ้าน1อุทยาน4ชนเผ่า
ก็ ใช่
แต่เราตั้งขึ้นมาเป็นว่าตรงนี้คือศูนย์โลกศูนย์ปลูกจิตสำนึกสิ่งแวดล้อมโลก
เพราะว่า
มันขนาดนั้น
จุดเล็กๆในโลกนี้มันจะเข้าปรัชญาเกี่ยวว่าเด็ดดอกไม้ดอกเดียวสะเทือนถึงดวงดาวผมเชื่อมั่นในตรงนั้นว่าระบบนิเวศอะไรต่างๆถ้ามันเพี้ยนไปจุดใดจุดหนึ่งนิดเนี่ยมันต้องเพี้ยนไปทั่วโลกสั่นสะเทือนไปหมดทั่วโลกเพราะฉะนั้นจุดที่เราทำนี่ ทำไมเราถึงยึดมั่นมากว่า 25-26 ปีเพราะเราถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และมีเกียรติสูงสุด ที่มีชีวิตขึ้นมาแล้วก็ได้ทดแทนตรงนี้ นะ
วันนี้ใช่เลยใช่ไหมคนที่ลงมาทำตัวนี้เนี่ยถือว่ามีเกียรติสูงสุดที่ได้
เกียรติสูงสุดสำหรับตัวเรานะ
ตรงไหนครับตรงไหน
รู้สึกภูมิใจที่ว่าเราเกิดมาเราใช้น้ำใช้อากาศพึ่งต้นไม้ผืนดินต่างๆณวันนี้ เราได้คืนไปแล้ว
การที่ทำ14หมู่บ้าน
เวลา 24 ชั่วโมงที่เรามีชีวิตอยู่ขอนอนหลับที่เหลือนี่คือจะคืนให้ธรรมชาติหมด คืนอุทิศยังไงก็คือสร้าง8กิจกรรมหลักขึ้นมาแล้วก็ทุ่มเทเวลาที่เหลือเข้าไปคลุกคลีกับ8กิจกรรมหลัก โดยยึดพื้นที่หมู่บ้าน 14 หมู่บ้านในเครือข่ายของพื้นที่ที่เราอยู่ ห่างไกลประมาณ 70 กิโลนะระยะทางรัศมี
อำเภอเดียวนะท่าวังผา
อำเภอเดียวในท่าวังผาเรายึดตรงนั้นแล้วก็ยึดมั่นแล้วก็อุทิศตรงนั้นทุ่มเททุกวัน ก็เกิดศูนย์ปลูกจิตสำนึกแล้วก็คลุกคลี ต่อมา
คราวนี้พอผ่านมาประมาณเริ่มทำมาถึงเนี้ยมา20ถ้าผมคำนวณดู23ปีเกิดอุทกภัยใหญ่ พอถึงวันนี้ทบทวนในอุทกภัยครั้งนั้นเนี่ยมันทำความเสียหายให้เรามากก็จริงนะครับแต่พอมาวันนี้เนี่ยการฟื้นฟูจากอุทกภัยครั้งนั้นมันส่งผลอะไรบ้าง ทั้งตัวเองแล้วทั้งตัวกิจกรรมนะฮะหลังจากที่เอาลูกพี่ไปหมดเลยเอากีตาร์ไปด้วยน้ำท่วม6วัน6คืน เล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าพอถึงวันนี้แล้ว ทบทวนถึงเรื่องราวเป็นยังไงบ้าง
ขณะที่เรายึดมั่นเกี่ยวกับภาพที่เราเห็นว่าตรงนี้เป็นที่เราจะทำนะ แต่เราทำมาตลอดนี่เราไม่ได้เรียกร้องให้ใครมาช่วยเราทำแล้วก็ทำไปโดยความรู้สึกของเรา แต่พอมาวันหนึ่งสิ่งที่เราทำ มา
มันหายไปเลยโดนจักรวาล
ถึงปี 49วันที่19เดือนสิงหาคม2549เนี่ย วันนั้น ก็ทำเรื่องกิจกรรมดนตรี สื่อดนตรีปลุกจิตสำนึกสิ่งแวดล้อมโลกอัลบั้มที่7เสร็จแล้ว ก็ฝากให้นักร้องไป เก็บบันทึกอะไรเงี้ยนักร้องก็เอาไปไว้ในกระท่อมแล้วก็เข้ามากรุงเทพ เราก็ไปออกพื้นที่แต่บังเอิญตื่นเช้ามาภายใน6ชั่วโมงน้ำขึ้น6เมตรนะครับ มันมาจากไหนไม่รู้นะ เต็มพื้นที่เราหมด สรุปแล้วเข้าของไม่ได้อะไรเลยก็คือหายไปกับน้ำหมดเกลี้ยงเลยวันนั้นนะ ทั้งภาพทั้งข้อมูลที่สั่งสมมากว่า20ปีหายไปหมดเหลือซากโครงกระดูกของศูนย์อะไรนะ โอ้ก็
แล้วไอ้เทปพวก master ของดนตรี
ไม่เหลือเลยครับคือหายไปหมดเลยเพราะเราไม่ได้เก็บเลยก็หายไปกับน้ำหมดเลยนะ
แล้วได้ข่าวปี51มาอีกรอบ พอผ่านไปอีก2ปี
ก็พอเจอ49นี่ก็คิดว่าโอ้โหคงมืดมนไปหมดแล้วเนาะคงไม่มีโอกาสแล้วนะสิ่งที่เราทำธรรมชาติก็เรียกคืนหมดแล้ว ก็ปล่อยวางก็คือตอนนี้คือเราไม่เหลือแม้แต่เสื้อผ้าสักชุดนะเพราะมันไปกับน้ำนะไปกับน้ำหมด ก็เลยแต่พอดีก็เกิดการเปลี่ยนแปลงว่า ในขณะที่วิกฤตสุดๆตรงนั้นทุกอย่าง ลบทิ้งหมดจากธรรมชาติเนี่ย เราก็แวบขึ้นมาหนึ่งเอ๊ะคงจะมีจักรวาลนั่นแหละที่มองเห็นว่าตรงนี้มันใช่แล้วก็แต่ว่ามันยังไม่ใช่บางส่วนลบทิ้งไปก่อนก็โดยใช้อุทกภัยกวาดไปหมดเลยเราคิดอย่างนี้เพื่อที่ให้ใจ
คิดว่าไอ้ที่เราทำมาอาจจะไม่ใช่กวาดลบเหมือนลบรูป
อาจจะ ใช่คือเหมือนกับมีอะไรมาลบเราไปเราไม่รู้สึกเสียใจเราปล่อยวาง
ไม่รู้สึกเสียใจ
ไม่รู้สึกเสียใจเพราะว่าสิ่งที่เราทำเพราะเราไม่ได้ยึดมั่นไงเราไม่ได้ยึดมั่นแต่เรา
ถามจริง ทั้ง ตอน 49ก็ไม่รู้สึกเสียใจ
ไม่รู้สึกเสียใจเพราะเรากลับเห็นความสุขว่า
ไม่เสียใจแต่เสียดายไหม
เสียดายก็ ยังไม่ได้คิดนะก็เห็นมันหายแบบเอ๊ะนี่มันเราเหรอวันนี้เมื่อวานยัง เต็มแบบนี้หายเลย
ได้อะไรบ้าง
ก็มานั่งไต่ตองแต่แล้ว ก็มีสื่อมวลชนมีนักอนุรักษ์มีอะไรต่างๆที่ทราบข่าวก็ขึ้นไปเยี่ยมอะไรเงี้ยนะขึ้นไปเยี่ยมไปดูเหตุการณ์มันรุนแรงอะไรต่างๆแต่กลับมวลพลังเหล่านั้นกลับเกิดพลังใจขึ้นมาแล้วก็เอาด้วยอะไร เอ้ยเราต้องเอาด้วยเราทำต่อนะทำต่อ
ก่อนที่จะเกิดอีกทีปี51ก็เอาด้วยกันละ
พอเอาด้วยแล้วก็กลายเป็นผนึกกำลังทั้งสื่อมวลชนทั้งเพื่อนทั้งนักอนุรักษ์ทั้งนักข่าวที่มาเห็นก็ให้ทั้งกำลังใจแล้วก็ช่วยทุกอย่างถ้าใครทำได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์อะไรนี้ ก็ปรากฏว่าช่วยกันหลอมศูนย์ขึ้นมาใหม่
ขึ้นมาใหม่เลย
ใช่ใช่อันนั้นคือสิ่งใหม่ที่ธรรมชาติอาจจะจัดสรรให้ใหม่ว่าคุณต้องมีแนวร่วมนะ ทำคนเดียวเขา อย่าทำเลยไม่ไหวหรอก
เหมือนอุทกภัยอันนั้นสร้างแนวร่วมขึ้นมา
น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเสร็จแล้วก็เกิดแนวร่วมขึ้นมาทีนี้ความคิดก็หลากหลายขึ้นมาก็เกิดแนวร่วมขึ้นมา
ครับ ใส่น้ำพัดความคิดลงมาสู่ทั่วประเทศ
น่าจะเป็นแบบนั้นผมว่า
ผ่านวัตถุดิบที่สะสมออกจาก
ครับ ครับ